คุยดิ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปฝังทางเขาไอ้สัตว์ ไป มาเลยมาเลยแม่
<laughs> ไม่อะไร
อ๋อ ผมคือแบกาม
เฮ้ยกู
ไอ้เหี้ย
นั่นกู
ผมคือแบเกียม
วันนี้ผมมาที่นี่ไอเดียบอก
ผมมากับ
ผมคือแบกาม
แค่เนี้ย
ต่อยไอ้สัตว์
กูนึกบทไม่ออก
โอ้ยเหี้ย
เราจะไปดู
ที่นี่เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสวยงามคุณเห็น นี่คือโปเกมอน ที่หายากมาก ผมเรียกว่าหมอย เพราะมันรูปร่างคล้ายๆหมอ
สมองแม่เหรอครับ
ไม่มันเป็นเส้นๆเว้ย มันเป็นสมองแม่ใช่
เดี๋ยวบอกแล้วมันถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่เนี่ยกูถ่ายตลอด
อ้าวห่วย
กูได้ยินหมดนะบทพูดพวกมึง
ไม่ผมต้องตัดฉากเดินเพราะมันกากมาก
ที่นี่เรามากับแบกามแล้วก็ฮันนี่มาเจอหนึ่งตัว
มันกำลัง
เคี้ยวอ้อย
เกี่ยวไหม
เกี่ยวไอ้พ่อมึงไอ้สัตว์
โอ้พิเศษมากอันที่มาเจอพูดไทยได้ ภาคสามมิติเหรอ ผมต้องยืนตรงนี้เว้ย นี่มันต้องอย่างนี้ มึงต้องทำท่าเศร้าออกมาสลับ
มันมีจุดให้กูถ่ายด้วยเหรอวะ
มันต้องไปนอนเกาะ
<laughs>
เกาะลงเรือไปคือไปกลาง
กูบอกนะในกล้องสวยจริง
นี่ป่ะ
เออในกล้องโคตรสวยอะมึงดู
โอเคเฮ้ยโกะมายืนดิ มึงทำท่าแบบโอ้ยกูจะโดนแดกแล้ว เออสวยป่ะ อะไรดูใหม่ด้วย
ค้างหนาวเลย
วันนี้เราจะไปชั้นใต้ดินกัน เอาลงไปเลยว่ะลงไป
ทุยไอ้สัตว์ใช่ไหมเหี้ย
กูก็เล่นกับมึงนะ